สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Planet Coaster กับ EP ที่ 2 นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันต่อสำหรับการสร้างสวนสนุกของเรา อย่างที่เห็นว่าตอนนี้เรา อยู่ในเครื่องเล่นที่เป็นล่องแก่งเนาะ เราเรียกว่าล่องแก่งนะคะ ซึ่ง แอบมาสร้างไว้ ก็อันนี้คือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่มาสร้าง ก่อนที่จะได้มาเป็นตัวนี้เราเป็นยังไงกันบ้าง กลับไปดูกันเลย นี่มาแล้วมาแล้วพื้นมาแล้ว พื้นมาพื้นมา ตรงนี้เป็นทางขึ้นใช่ไหม อ้าวสูงกว่าแล้วนี่ <laughs> นี่ออกมาเป็นทรงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แปลกๆนะเรา เนี่ยแล้วมันก็มีร่องอยู่ตรงเนี้ยตั้งเยอะ ดูดิ ร่องไกลมาก ตรงนี้นี่ต้อง ทำขึ้นมาเป็นภูเขาให้หมดเลยมั้งเนี่ย โห งานหนักเลย โอเค ได้ ได้ นี่ <laughs> เห็นอะไรลอยฟ้าปะ แต่มันสูงไปหน่อย เดี๋ยว เอาลงมานิดนึง คือมันเป็นอะไรที่แบบ เจอไปเจอ อุ้ย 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 เยอะไป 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 แฟนตาซีมากเกมนี้ นี่ ชึบ ว้า ลอยอยู่ ลอยอยู่ครับ ชอบอ่ะ ได้บ้านแม่มด1อันละ ทำอย่างอื่นลอยไม่ได้แล้วยาก นี่ โอ้ยมันเห็นข้างล่างนิดนึง <laughs> มันเห็นข้างล่าง เดี๋ยว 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 เอากบ กบ กบ กบก่อน <laughs> นี่ อุ้ย ถ้ามันลอยอยู่ จะดูขลังว่า เออ เฮ้ย จริงๆมันทำลอยได้นี่หว่า ลืมไปเลย ที่มันทำลอยได้นะ มันลอยได้ มันลอยได้ ของมันลอยได้ ลืม นี่เลย ดี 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 รู้สึกดี <laughs> รู้สึกดีมาก ดินแดนที่ ลี้ลับ มีพ่อมด ตนหนึ่งอาศัยอยู่ งานศิลปะ <laughs> นี่มันเป็นงานศิลปะชัดๆโอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะครอบมัน เราจะครอบมันค่ะ เราจะทำให้มันอยู่ในถ้ำ เพราะฉะนั้น มีความ <laughs> เหมือนห่อเกี๊ยว <laughs> เหมือนห่อเกี๊ยวปะ ดูดิ ฮ่า กำลังห่อเกี๊ยวอยู่ค่ะ เรากำลังจะห่อหมู่บ้านอันนี้ นี่แค่โซนเดียวเองนะ นี่ใช้เวลาขนาดนี้เลยเหรอ ตรงนี้เป็นถ้ำ ให้มันติดไปเลยตรงนี้ เหมือนไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วเข้าไปก็ค่อยแบบ ค่อยรู้ไงว่าเป็นแบบ ที่นี่ อะไรอย่างงี้ ปิดเลย นี่มันใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับคนอะ <laughs> มันใหญ่มาก เคฮะ ประมาณนี้ละกัน <sighs> เหนื่อย <laughs> เป็นการทำที่เหนื่อยมาก โอเค เราไปแต่ง จริงๆอยากเข้าไปดูข้างในหน่อย ว่ามันเรียบร้อยหรือเปล่า นี่เราสามารถ เข้าได้ใช่ไหมนี่ ตามเข้าไปอย่างนี้ เฮ้ย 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 นี่ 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 อึ๊บ เน่ เน่ โอ๊ย โอ๊ย กล้อง กล้อง โอเค ตามเข้าไปอย่างนี้ค่ะ นี่ เข้ามาข้างในได้ โอ้โห ต้องเพนอะ นี่จะต้มเขาใช่ไหม <laughs> นี่คือเราจะต้มลูกค้า ต้มลูกค้านะคะ ตรงนี้ <laughs> เป็นโซนกระทะทองแดง <laughs> โซนกระทะทองแดงหรือเปล่า นี่มีใครเขาทำเกรียนอย่างฉันพี่เชื่อ แต่งอะไร คนอื่นเขาก็แค่เล่น สวนสนุกไหม ปุ๊กเอ้ย โอเค ประมาณนี้ <laughs> น่ารักดีค่ะ ตรงเนี้ยมันน่ากลัวมากมันลงแบบ มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะตรงเนี้ย ติดไฟอะไรไว้ตรงนั้นข้างบนได้ไหม โอเคโหน้ำตาจะไหล ออกสักที โอเคฮะ ติดไฟในถ้ำ เป็นการติดไฟในถ้ำ นี่มันมีไอ้นี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคราเคนเห็นปะ นี่แอบเอาคราเคนไว้ตรงนี้นะ <laughs> ซึ่งไม่มีใครเห็น มันแบบ มันไม่มีใครเห็นนะตรงนั้นน่ะ หลังจากที่สร้างและตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า โอ้โห ได้รับความนิยมล้นหลามมากๆ แถวยาวแบบไปถึงข้างนอกดู ยาวมาก แถวยาวมาก เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันว่า มัน เจ๋งขนาดไหน ทำไมคนถึงเล่นกันขนาดนี้ เราต้องไปดูแล้วแหละว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตาม อันนี้ติดตามลำนี้อ่ะไปดูกัน ว่าข้างในที่เราสร้างมามันเจ๋งแค่ไหน เต็มดูเลย เป็นกลุ่มพ่อแม่ลูกนะคะ มาด้วยกัน4คนว่างอีกที่หนึ่งแต่ก็ เป็นคนอื่นไง ก็เลยไม่ขึ้นไง <laughs> เหมือนคนไทยเลย <laughs> ใช่ไหม เรามาด้วยกันไง เราก็ไม่อยากแยกกันใช่ปะ ประมาณเดียวกันเลยค่ะ นี่เริ่มมาถึงก็ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> คนละเรื่อง ก็จะมองเห็นนี่ถ้าเราอยู่บนนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นวิวที่แบบ ที่มองเห็นท้องฟ้ามองเห็นต้นไม้ จริงๆน่าจะมีอะไรอยู่ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย คนมันจะได้เห็นแบบ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาวาง <laughs> ยังก็แต่งอีก ยังไม่เลิกใช่ไหม <laughs> ยังจะแต่งได้อีกนะ ขึ้นมาถึงค่ะ ก็เข้าถ้ำ ล่องแก่งมันต้องเป็นอะไรที่แบบ คือเนื่องจากว่าล่องแก่งอ่ะ มันแบบ มันช้าๆ สโลว์สโลว์ใช่ปะ เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะมีอะไรให้ดูสองข้างทางไง ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่สำหรับตรงนี้ ถ้ำมันเป็นถ้ำเล็กๆนะคะ ก็ให้ดูแมกไม้อะไรกันไปแบบนี้ คือจริงๆนะ ถ้ามันมีไดโนเสาร์โผล่มาอะไรเงี้ยเนอะ มันจะเลิศอะ ผ่านต้นไม้ฟาดหน้ากันไป <laughs> จะดีเหรอ นี่ แล้วก็โอ้โหวิว นี่ดูพ่อแบบ เฮ้ย มันช่างดี วิวช่างดี อะไรแบบนี้ วิวภูเขานะฮะ แล้วก็มีนี่ วิวด้านนี้ก็สวยงาม สวยงาม ผู้คนรู้สึกชอบ กำลังจะเข้าในส่วนของ ป่าสน อันนี้เป็นป่าสน วิวทิวทัศน์สวยงามตะการตามาก ป่าสนนะคะ กำลังจะเข้าถ้ำที่2แล้ว ถ้ำที่2เข้าไปก็ ด้านหน้า โซนนี้จะเป็นที่ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็น นี่เลย เมืองเวทมนต์ เป็นเมืองแห่งเวทมนต์แน่ โอ้ มีพ่อมด มีแม่มด ไม่ใช่พ่อมด มีแม่มดด้วย นี่ มีเสียง นี่ใส่ซาวไว้ด้วยนะคะ มีเสียง มีกระดูก คนตาย มีไฟลุกข้างๆ เหมือนจะต้ม เหมือนจะไหม้เราได้ อื้อหือ ไฟมัน <laughs> โชติช่วงเหลือเกิน เด็กแม่งรู้สึกแบบ เด็กรู้สึกแบบตื่นเต้น แต่พ่อแม่นั่งนิ่งเลยนะ พ่อแม่แบบ <laughs> อะไรอย่างงี้ นี่ บรรยากาศนี่แบบของก็จะเป็นแบบมีอะไรลอยๆ มีแม่มด คอยเสก นี่ แฟนตาซีมากๆ แลดูเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์สุดๆ ต้นมนต้นไม้ลอยได้ แล้วก็หล่นลงมาฟู่นะคะ นิดหน่อยนิดหน่อย ก็ ก่อนที่จะออกกันไปก็ทาประดับประดาด้วย สวยงามด้วยไฟ แบบนี้ ก็โอเคอยู่เนอะ สวยงามอยู่นะคะ ออกมาก็ โอ้โห ก็มองเห็นสวนสนุกฝั่งนู้นด้วย แล้วก็นี่เห็นคราเคน เห็นคราเคนด้านล่าง แต่คนอยู่บนนี้จะเห็นจริงๆหรือเปล่าวะ อาจจะเห็นแวบๆ เห็นคราเคนด้านล่างนิดนึง ก็อันนี้เรายังจะขึ้นต่ออีก ขึ้นต่ออีกนะ ยังสูงไม่พอ ยังไม่จบ มันยังสูงได้อีก โอเค เรากำลังขึ้นไปข้างบนนะฮะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น นี่คือ สูงมากดูความสูงสิ ดูข้างหลังสิ ข้างหลัง มันสูงมากนะ นี่ล่องแก่งแบบสูงอะ สูงสูงอะ แล้วก็จะเข้ามาในโซนป่าหิมพานต์ <laughs> นี่คือ ไม่มีอะไร ให้พักอกพักใจมองเห็นทะเลสาบ ฝั่งนู้น งาม ก่อนที่ นี่ ก่อนที่จะตกลงไปแบบนี้ เปียกไปจ้า ก็เปียกกันไป จริงๆ โอ้โห เด็กมันมันมาก เด็กมันติดใจมาก เด็กมันบอกแม่ครับ อีกรอบ อีกรอบไหมครับแม่ อีนี่ตกลงเป็นพ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อ ป้า เราก็นึกว่าผู้ชาย อ่ะ หมดรอบ ลงไปซะ โอ้โห นี่แหละ ดูสิ ดูคิวสิ คิวยาวมาก คิวแบบ โอ้โห นี่มันได้รับความนิยมจริงๆ สุดยอดไปเลย ยาวได้อีก เกือบจะสุดแล้วเนี่ย ตรงนี้นี่น่าจะมีแบบอะไรอะ ร้านขายเสื้อผ้านะ ที่ถ้ามีร้านขายเสื้อผ้านะ มันจะเลิศมาก คือขายเสื้อผ้าเปลี่ยนกันตรงนี้ไปเลย ก็ดูเป็น สวยงามอ่ะ แล้วก็เรามีร้านขายของอยู่ตรงนี้นะ นี่ร้านกอล์ฟ แล้วก็ ร้านขายเฟรนช์ฟรายตรงนี้ แล้วก็มีที่ให้นั่งตรงนี้นิดนึงพร้อมกับเป็นนี่ เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันไกลจากโซนอื่นๆพอสมควร แล้วก็ตรงนี้คนเดินเยอะมากเลยอะ Kukku ก็เลยสร้างเป็นถ้ำไว้ค่ะ เหมือน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างเป็นถ้ำ แต่ว่าสร้างเหมือนแบบ เห็นว่ามันร้อนน่ะ นึกออกไหม แล้วทางมันยาว ดูดิ ทางมันยาวมาก แล้วคนเดินเยอะมาก ก็เลยสร้างเป็น เหมือนสร้างเป็นแบบ เป็นถ้ำเอาไว้ให้เดินแบบ จะได้ร่มๆอะไรอย่างเงี้ย จะได้ร่มๆ นะฮะ นี่กะว่าจะตกแต่งอีถ้ำนี้ให้เป็นรูปร่างแบบ อะไรอะ เป็นอนาคอนดาอะไรแบบเนี้ย เดินเข้าเหมือนเดินเข้าปากจระเข้อะไรอย่างเงี้ย ดีป่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่งานศิลปะอีกแล้ว เอ๊ะ ข้างในมันมืดไหมเนี่ย มันดูน่าจะมืดนะว่าไหม สงสัยเดี๋ยวต้อง เดี๋ยว สร้างออกมาก่อน ประมาณนี้ เพิ่งนึกได้ว่าข้างในมันน่าจะมืด ป่านนี้เดินชนกันตายแล้วมั้งเนี่ย เออมืดจริงด้วย <laughs> แย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มืดค่ะมืด เดี๋ยวนะ เพราะฉะนั้น โอ้แล้วคนเดินเยอะจังเลยอะแล้วก็มืดมากข้างใน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวจะ โหทำไมคนมันเดินเยอะอย่างนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา ใส่ไฟให้นางหน่อยนะ ติดไฟนิดนึง เดี๋ยวคนมันจะเดินชนกันตายไปก่อน เอ้ย อันนี้ เออ แบบนี้ดูสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชืบ ให้แบบย้อยย้อยลงมา แบบนี้ แบบนี้ โอเค ติดไว้ตั้งแต่ข้างหน้าหน้าเลย ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค ก็ติดตรงนี้ มองอะไรไม่เห็นแล้วมืด อ่ะ โอเค <laughs> มืดมาก ขนาดคนทำยังมองไม่เห็นเลย มันเดินกันยังไงวะ อ้าว สว่างแล้ว อ๋อ มันเช้า โอเค เราก็ติดไฟต่อ เพราะรู้สึกว่ามันมืดไป มันมืดไปเนาะ โอเค ติดไฟในถ้ำแป๊บหนึ่ง นี่เดินชนกันตายไปแล้วนะประเด็นอะ อ่ะ โค้งตามทางเดินนิดนึง ดูเป็นตลาดนัดมาก หรือฉันควรจะ เอาของมาขายในนี้ไปเลย ดีไหม ไหนดูดิ มันใส่ได้หรือเปล่า ไหนดูคนที่อยากได้อะไรกันบ้างอะ โอ้ หิวด้วย หิวน้ำด้วย ห้องน้ำด้วย รู้สึกจะหิวน้ำ ส่วนใหญ่จะหิวน้ำ โอเค เอาร้านน้ำก่อน ร้านน้ำ เอาเล็กๆอะ น้ำเล็กๆ นี่ วางได้ไหมเนี่ย เอ้ย วางได้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชึบ ลงมา ฮึบ ว้า วางได้แฮะ เฮ้ย เลิศ นี่ ป๊าด ประมาณนี้ได้ไหม ฝังลงไป ปึ๊บ เฮ้ย วางได้ เฮ้ยเลิศอะ เฮ้ยเหมือนร้านในชั้นใต้ดิน โอ้โห คนเข้าเลย คนเข้าทันที เลิศ สร้างต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีถังขยะหน่อย รู้สึกว่าช่วงนี้ขยะจะเยอะ เมื่อกี้เขาพูดอยู่ โอเค แต่ตัวคนนี่ฝังเข้าไปข้างในนะ มันอาจจะแปลกๆนิดนึง โอเค เราสร้างถังขยะนิดนึง มันจะได้ไม่รกนะในนี้ เฮ้ยดีอ่ะ คนให้ความสนใจมาก งั้นเดี๋ยวเราสร้างอีกอันนึงเป็นร้านแบบ เหมือนร้าน ขายของกินบ้างคราวนี้ โอเค บุ๋มเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> ร้านของกินบ้างนี่ อ้อ หมุนมาลูก เฮ้ยเลิศ เลิศอ่ะ ปึ๊บ ว้าเลิศมาก ชอบไหมชอบไหมชอบกันไหม คนเข้าเลย โอ้โหนี่ได้รับการตอบรับดีมาก ได้รับการตอบรับดี ดีจริงดีจริง เฮ้ยดีอ่ะ นี่กลายเป็น ซอยละลายซับ <laughs> ซอยละลายซับเนี่ยนี่เป็นซอยละลายซับนั่นเอง เข้ามานี่หมดตัว เดี๋ยวมันมี shop อะไรได้อีก gift shop มี gift shop ได้ด้วย hat shop นี่มี hat shop ว้า วางได้ไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเราต้องทำไอ้นี่ก่อน เราต้องบุ่มเข้าไปก่อนใช่ไหม จะวางร้านนี่ บุ่มเข้าไป ลงมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ได้อย่างนี้ อย่างนี้ก็โอเค นี่ เลิศอ่ะอุ้ยคนเข้าเลยอ่ะ เฮ้ย ดีอ่ะ ดีเลยเอ้ยอันนี้คนไม่ฝังเข้าไปแล้วเมื่อกี้เราสงสัยเราจะ ไอ้นี่ที่น้อยไป นี่ ซอยละลายซับของแท้ ซอยละลายซับจริงๆด้วย ไม่ลืมไม่ลืมเราต้องไม่ลืมไอ้นี่ ถังขยะต้องไม่ลืมถังขยะทีเดียว นี่ถือขยะกันมาเต็มเลย ทิ้งลงถังด้วยนะฮะ ร้านน้ำเป็นไงบ้าง โอ้โหโอ้ คนลืมเบย งั้นเราควรจะสร้างอีกไหม อันนี้เมื่อกี้เป็นร้านน้ำอะไรเดี๋ยวไปดูก่อนนะ อันนี้ร้าน ขายอะไรอะ อันนี้ร้านน้ำกั๊บ เป็นกั๊บนะ ถ้างั้นเราร้านนมเพิ่มไหมร้านนม เด็กๆเยอะ เป็นร้านนมแทนไหม ตรงนี้อีกสักร้านหนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยนี่คือปวดฉี่ใช่ไหมปวดฉี่ เออเออดูจะฉี่ ในนี้มีมันจะใส่ห้องน้ำเข้าไปได้ไหมอะ มีเล็กๆไหม มันดูไม่น่าจะได้อะคือแบบห้องน้ำมันดูใหญ่โตอะ ดูดิ น่าจะยากนะห้องน้ำอะ เอ้ยอันนี้เล็กๆเล็กเปล่าวะไม่เล็ก <laughs> นะ ไม่เล็ก ผมไม่เล็กนะฮะ เล็กปะ ไม่เล็กใหญ่มาก ใหญ่มากเลยอะ เออ อันเนี้ยอันนี้ก็ใหญ่ ห้องน้ำมีแต่ใหญ่ๆเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะห้องน้ำอะ เฮ้ย วางได้ด้วย เอาดิแล้วมันออกทางนี้หรือเปล่า มันออกได้ไหม คนมันเข้าไปได้ไหมดีกว่า เข้าได้ไหมอะ หรือเข้าไม่ได้ เดี๋ยวลองดูก่อนมีใครเข้าไหม มันดูไม่มีคนเข้าไปอะเฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วคนเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วฮะ ออกทางไหน เดี๋ยวดูอ้าว ออกมาแล้ว เร็วจังอะ อ่าแสดงว่าได้ใช่ไหม โอเค มันใช้ได้ว่ะ เลิศ ว้า ขาคนจมนิดนึงช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะเนอะ โอเค อันนี้นี่เอากลับเข้ามาหน่อย อ้าวกลับเข้ามาไม่ได้ มีรูไป เออคนชอบอยู่คนชอบคนชอบ โอเค เป็นไง <laughs> ซอยละลายซับ เนื่องจากว่า มันมืดมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เพิ่มไฟหน่อยนะฮะเพิ่มไฟหน่อย ไฟอะไรดีอะ โอเคโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่ ดูน่ารัก โอเค <laughs> คนเยอะคนเยอะมาก โอเคมีไฟเรียบร้อย ว้า เรียบร้อยซอยละลายซับ เหมือนตลาดกลางคืนเหมือนเป็นตลาดกลางคืนเลย ดีอะ ซอยละลายซับนะฮะอันนี้ เอ้ยอันนี้อะไรมีกันอะไรกระเด้งขึ้นเนี่ย <laughs> อ๋อน่าจะเป็นของที่เราสร้างไว้ไง งั้นเราต้องปกปิดหน่อยปกปิด ปกปิดนิดนึง นี่เป็นงูยักษ์ เดี๋ยวตกแต่งให้มันดูเป็นจระเข้อะไรอย่างงี้ดีป่ะ เนาะไอเคเนาะ น่าจะ work ไอเค คนชื่นชอบมากคนเข้าตรงนี้คนเยอะจริงๆอะ